สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube Linkdoball ครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันศุกร์ที่ 6 ตุลาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลฟุตบอลของเมื่อวานครับลีกยูโรปาลีก คู่แรกครับโอลิมปิกมากาเซ่เสมอกับทางด้านไบรตัน2-2 ครับ คู่ที่ 2 ที่ไฟบวกแพ้ให้กับเวสต์แฮม1-2 ครับ คู่ที่ 3 ครับสปอร์ติ้งลิสบอนแพ้ให้กับอตาลันตา1-2 ครับลีกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก คู่แรกครับแอตทานาแพ้ให้กับวิกตอเรียพันเซน1-2 ครับ คู่ที่ 2 ครับ KI ครากดวิกเสมอกับทางด้านลีน0-0 ครับ และคู่สุดท้ายโบโดกลิมแพ้ให้กับคลับบรูด0-1 ครับ สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกของวันนี้ครับศึกแรกลีกบุนเดสลีกาเยอรมันมึนเช่นกรัดบักพบกับไมนอ05ศึกต่อมาเป็นของกัลโช่เซเรียอาอิตาลี คู่แรกครับเอมโปลีพบกับอูดิเนเซ่ คู่ที่ 2 ครับเลเช่พบกับซัสเซโล ศึกต่อมาเป็นของลีกาลาลีกาสเปนครับแอตเลติกบินเบาพบกับอันเมเรีย ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกเอิงฝรั่งเศสสตาร์บูพบกับนองครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับสามารถติดตามได้ที่ Linkdoball ได้เลยครับเราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับใครอยากดูเต็มๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.linkdoball.com หรือ @line @linkdoll สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ